และวันนี้ได้มีเวทีเสวนาถอดบทเรียนจากการชุมนุมครั้งที่ผ่านๆมานะคะ ความพิเศษของเวทีในวันนี้ก็คือเป็นการสะท้อนเหตุการณ์ 6 เหตุการณ์ ผ่านผู้ชุมนุมทางการเมือง 6 คนค่ะ และคุณอุรชัยสอนแก้วไปร่วมรับฟังงานเสวนาในวันนี้ด้วยค่ะ คุณอุรชัยคะพูดถึง 6 เหตุการณ์ 6 คนขึ้นเวทีแลกเปลี่ยนถอดบทเรียนกัน
ครับ
น่าจะเห็นต่างกันใช่ไหมคะสำหรับการชุมนุมทางการเมืองนะคะ
บนเวทีเขาเป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วก็นอกเวทีเขาก็ยังเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นนี่ผมนั่งรถกลับมาผมนั่งคิดแหมไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้ง6คนมาจาก6เวที6เหตุการณ์จะมีความคิดที่มีจุดร่วมมากทีเดียวนะครับที่เขาถ่ายทอดกันบนเวทีเสวนาวันนี้คือเวทีเสวนาวันนี้เนี่ยเป็นการถอดบทเรียนจากอดีตแกนนำการชุมนุมที่เขามีประสบการณ์ในการชุมนุม6เหตุการณ์สำคัญในทางการเมืองไทยนะครับไล่กันมาตั้งแต่อดีตเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็อาจจะคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงแปลกใจที่ว่าเขามีความเห็นร่วมกันได้มากขนาดนี้นะครับคนเดือนตุลานะครับมีคุณสมชายหอมละออเป็นตัวแทนมานะครับ คุณสมชายหอมละออเป็นคนเดือนตุลาและอดีตผู้ต้องหาคดี 6 ตุลาคม 2519 นะครับตัวแทนเดือนพฤษภาคม 2535 คือคุณชูวิทย์นะครับเลิกสิริสุขนะครับอดีตแกนนำนักศึกษา ทางพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเป็นคุณพิภพธงชัยนะครับอดีตแกนนำหลายคนมักจะเรียกว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองนะฮะก็คือกลุ่มพันธมิตรนะครับกลุ่มนปชนะครับเสื้อแดงเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์มาเองนะครับประธานนปชกลุ่มกปปสเป็นคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับอดีตแกนนำแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะขึ้นมาแบบใหม่สุดนะครับล่าสุดที่สุดก็คือกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับคุณณัฐฐามหัฒนาอดีตแกนนำก็มาร่วมด้วยนะครับคือไอ้ความเหมือนที่ว่านี้เนี่ยมันมีหลายคน บนเวทีเขาก็ยอมรับนะครับว่าการชุมนุมครั้งปัจจุบันนี้ของกลุ่มนิสิตนักศึกษาดูเหมือนว่าจะพยายามถอดเอาจุดเด่น กลบจุดด้อยเอาจุดเด่นจากการชุมนุมในอดีตมาใช้นะครับโดยเฉพาะจุดเริ่มต้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นความบังเอิญจุดเริ่มต้นที่คุณสมชายหอมละออเขาบอกว่ามีความเหมือนมากกับการชุมนุมของนักศึกษาในสมัยเดือนตุลาเป็นอย่างไรเชิญฟังครับ
ค่ะ
ว่านิสิตนักศึกษาในปัจจุบันนั้นผมคิดว่ามีความก้าวหน้ามากกว่าครับ ในประเด็นที่ว่า เขาก้าวไปไกลถึงขั้น ที่ผมบอกว่าสะท้อน ปัญหาความเละเทะ เหลวแหลกนะครับของผู้ใหญ่ที่อยู่ในสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเมือง สถาบันกระบวนการยุติธรรม โรงเรียนแม้แต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของผมเองนะครับ และก็แม้แต่สถาบันสิทธิตุลาคมซึ่งผมเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย นะครับก็มีประเด็นปัญหาที่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้
ก็น่าจะเป็นความเป็นห่วงนะคะคุณสมชายหอมละออก็ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะก็คงจะเป็นห่วงกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่จะออกมาชุมนุมในครั้งนี้
ครับ ครับ
แต่พูดถึงอีกหนึ่งความเป็นห่วงก็น่าจะมาจากอดีตแกนนำนปช.อย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะเพราะว่าในช่วงของการปิดการชุมนุมของนปช.เนี่ยมีความรุนแรงเกิดขึ้นด้วย
ครับ ครับ
คุณจตุพรถอดบทเรียนว่าอย่างไรคะ
เพราะว่าเกิดความสูญเสียขึ้นมากนะครับแล้วก็บางคนใช้ศัพท์บ้านๆบอกว่าน่วมนปช.น่วมมากในทางการเมืองนะฮะออกมาทำกิจกรรมคุณจตุพรก็เลยดูเหมือนว่าจะมีความกังวลมากคือเป็นห่วงมากนั่นเองจะบอกว่าเฉพาะคุณจตุพรก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบนเวทีทั้ง6คนถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในทางการเมือง
มีประสบการณ์มากกว่า
นะครับในทางสังคมมีประสบการณ์นะครับแล้วก็อายุก็มากคือบางที มองไปที่กลุ่มการชุมนุมปัจจุบันก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มเยาวชนเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับอาจจะมีความกังวลว่าแหมความรุนแรงแบบที่เคยเกิดขึ้นทุกๆเวทีทุกเหตุการณ์เขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับในภาพมุมมองของคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชนะครับกล่าวถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกมีทางเลือกที่ดูเหมือนว่าภาครัฐน่าจะใช้ได้ในกรณีปัจจุบันครับ
การสร้างสถานการณ์เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการสร้างความชอบธรรมให้การฆ่ามีความชอบธรรม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ารัฐ มีความรู้สึกว่าการชุมนุมถือว่าเป็นเสรีภาพของประชาชนพรบชุมนุมสาธารณะเล็กกว่ารัฐธรรมนูญที่คุ้มครองสิทธิ ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ ความตาย ก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือน 14 ตุลา 6 ตุลา พฤษภา 53 แม้กระทั่งการชุมนุมของพันธมิตรของกปปส.ก็มีคนตาย
ทางกลุ่มนปช.ก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะไปร่วมชุมนุมในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับการชุมนุม 19 กันยายน
ครับ
อีกหนึ่งท่านที่ไปถอดบทเรียนก็คือคุณณัฐฐามหัฒนานะคะ
ครับ
ได้ตั้งข้อสังเกตการใช้กลไกอำนาจของภาครัฐที่เปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะคุณอุรชัย
ใช่คือมันมีพัฒนาการนะครับในการสลายชุมนุมในอดีตหรือว่ากรณีภาครัฐที่เขามาจัดการกับนักจัดกิจกรรมแกนนำการชุมนุมในอดีตหลายครั้งเราจะพบว่าเขาใช้วิธีที่อาจจะไปเจรจากับแกนนำโดยตรงหรืออาจจะสลายการชุมนุมเมื่อภาครัฐประเมินว่ามันเกินควบคุมแล้วมันมีหลักการมีหลักคิดของเขาเนี่ยนะครับแต่ว่าในกรณีคุณณัฐฐาเนี่ยเขาบอกว่าในยุคของเขาซึ่งเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวภายใต้รัฐบาลคสช.ซึ่งมาจากการรัฐประหารเขาบอกว่ามันมีพัฒนาการของการสยบผู้ชุมนุมอย่างเช่นใช้กฎหมายและกฎหมายมันไม่ได้จำกัดวงเฉพาะแกนนำมันกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณณัฐฐาพูดบนเวทีวันนี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นสิ่งที่หลายๆคนเองก็จับตามองอยู่แล้วก็ให้ความสนใจมากว่ามันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่ากฎหมายที่ไม่ได้ระบุตัวไปเฉพาะแกนนำแต่ว่ามีการใช้กับผู้เข้าร่วมบางคนด้วยน่าสนใจครับว่าคุณณัฐฐาก็มองว่าเป็นข้อที่ควรกังวลแล้วก็ภาครัฐน่าจะพิจารณาให้ดีครับ
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งออกมาครั้งแรกเนี่ยด้วยโทรโข่ง2ตัว แล้วก็ชุมนุมกันเนี่ยตรงข้างหน้าตรงหอศิลป์ตรง เนี้ยค่ะสกายวอล์กแล้วก็อยู่กันแบบประมาณ2ชั่วโมงเพื่อจะตะโกนว่าอยากเลือกตั้งอยากเลือกตั้งแล้วก็อ่านแถลงการณ์ว่าอยากเลือกตั้งปรากฏว่าเกิดคดีแรกคือ MBK 39 ตอนนั้นเป็นที่ฮือฮาตกอกตกใจกันมากในขณะที่สิ่งเหล่านั้นถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นความเคยชินแล้วอันนี้คือสิ่งที่โบอยากจะไฮไลท์ให้เห็นว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้ชุมนุมธรรมดาธรรมดาไม่ใช่แกนนำก็ถูกดำเนินคดี
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ในช่วงเวลานี้ได้เห็นหมายเรียกไปถึงแกนนำการชุมนุมนะคะทั้งกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มนักเรียนก็มีกรณีที่รายงานว่าถูกคุกคามด้วยก็มีเวทีเสวนาอีกเวทีหนึ่งเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
อีกหนึ่งเสียงสะท้อนที่น่าจะมาจากกลุ่มกปปสนะคะคุณอุรชัยซึ่งคุณสาธิตวงศ์หนองเตยไปขึ้นเวทีในวันนี้แล้วย้ำถึงเรื่องความพยายามที่ควรจะต้องมีพื้นที่พูดคุย
ครับ ครับ
ระหว่างภาครัฐระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ผมว่าน่าสนใจผมเชื่อว่าหลายคนก็สนใจนะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากการชุมนุมในอดีตทุกครั้งจะมีการเจรจากันระหว่างแกนนำกับทางตัวแทนภาครัฐนะครับอย่างเช่นของกปปส.เขาก็มีพูดคุยก็ปิดห้องพูดคุยกัน2วันแต่ว่าไม่ได้เรื่อง พลเอกประยุทธ์ผู้บัญชาการในขณะนั้นก็รัฐประหารอันนี้ก็ว่ากันไปเป็นประวัติศาสตร์นะฮะแต่ว่าทุกๆการชุมนุมเขาจะมีการเจรจากับภาครัฐเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีโต๊ะเจรจาเพียงแต่การชุมนุมครั้งปัจจุบันเนี่ย มันก็ได้ชื่อว่า ใครคือแกนนำกันแน่นักศึกษาคนไหนคือแกนนำหรือบางคนออกมาฟันธงแล้วว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันไม่มีหรอกแกนนำเดี่ยวนะครับมันมีแต่แนวร่วมแล้วก็ดูเหมือนทุกคนจะมาร่วมกันมันมีแต่คนที่ขึ้นไปปราศัยบนเวทีแต่จะบอกว่านั่นคือแกนนำคนสำคัญที่เจรจาแทนนักศึกษาเป็นพันเป็นหมื่นบางคนว่าเป็นหมื่นที่มาร่วมด้วยได้ไหมก็ยังเป็นคำถามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสาธิตเสนอเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณสาธิตเสนอในวันนี้คือไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายจะต้องเว้นที่ว่างเปิดพื้นที่ไว้สำหรับการเจรจาเสมอนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นครับ
ประเด็นที่ผมเปิดขึ้นมาก็คือว่า ไม่ว่าการชุมนุมระหว่างผู้ชุมนุมกับรัฐมันจะไปทางไหนก็ตามแต่ต้องมีพื้นที่คุยกัน ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นปัญหาทั้งสองฝ่ายที่ต้องแลกเปลี่ยน เที่ยวนี้นี่ผมคิดว่า เรียกร้องไปถึงฝ่ายรัฐด้วยนะครับฝ่ายผู้ชุมนุมด้วยเนี่ยมันต้องมีคนที่พูดคุยกันได้ด้วยเพื่อที่กำหนดพื้นที่ที่มันปลอดภัยหรือว่า จุดที่เรียกได้ว่าเป็นข้อกังวลของทั้งสองฝ่ายครับ
คือไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่ฉากของการพูดคุยจะเป็นการชุมนุม 19 กันยายนเพราะว่ามันงวดเข้ามาแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพูดกันตามที่คุณสาธิตเสนอเนี่ยต้องมีพื้นที่การชุมนุมจริงๆคนที่จัดแกนนำนักจัดแกนนำมืออาชีพในอดีตที่เขาจัดกันจนเขาโปรแล้วเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการพูดคุยเจรจานี่แหละครับอยู่ที่ว่าคนที่เขาไป train หรือว่า back up คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วกันนะฮะให้กับน้องๆนักศึกษาที่เขาจัดรอบนี้เนี่ยเขาจะแนะนำกันว่าอย่างไรนะครับ
ค่ะแต่ว่าการถอดบทเรียนครั้งนี้ก็น่าสนใจนะคะมีจุดยืนร่วมกันก็คือไม่ต้องการเห็นความรุนแรง
ครับ ครับ
ภายใต้สถานการณ์ที่เปราะบาง
ครับ
จากอดีตคนที่เคยชุมนุมกันมาใน6เหตุการณ์
เคยเจอกันมาหมดแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ